คำเขื่อนแก้วเอานั่งอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะไม่ต้อง คำเขื่อนแก้วนั่งลง ถ้าไม่คำเขื่อนแก้วไหมผมถอยออก คำเขื่อนแก้วและตำบลนิคมนิคม นิคมสร้างตนเองลำโลมน้อยนั่งเลยครับนิคม ตำบลนิคมเอาอำเภอสิรินธรก่อนใครไม่อยู่อำเภอสิรินธรออกไปด้านหลัง ตำบลนิคมตำบลนิคม โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ถ้าผมบ้านเกิดอยู่ในเขตตำบลนิคมให้ผมนั่ง มีแถวเดียวเหรอครับนิคม ปากกุงก็อยู่ คันไร่ นิคมหมดหรือยัง อ้าวนี่ไงพี่กร อ้าวใครไม่รู้จักตำบลตัวเอง คันไร่ คันไร่คันไร่นั่งเลยครับคันไร่นั่งลง
คันไล่ไอ้เจ้านั่นก็อยู่คันไล่เนาะ
นั่งมาทางพระอาจารย์ บ้านป่ากุงบ้านดอนชี
ไอ้เพื่อนเธอมันอยู่คันไล่เนาะ ไอ้เจ้าชื่ออะไรนะ
บ้านคันไร่บ้าน
ไอ้กันอยู่คันไล่นะ
โคกเที่ยงอะไรหมดอยู่คันไร่หมดเลย อ้าวหลายแค่คันไร่
ไหนล่ะ
ฮะ คันไร่มีเท่านี้บอก
อย่าเดิงอย่าเดิง
อ้าวโอเคเอาเท่านี้ก็เท่านี้ สองคน
อ่า เจ้ากันไงเจ้ากันอยู่คันไล่อ่ะ
เอาใครยังไม่รู้จักตัวเองว่าอยู่ตัวไหนอ้าวต่อไปฝางคำ
อ่า บ้านสุขธรรมบ้านสุขธรรม
ฝางคำใครอยู่บ้านตำบลฝางคำบ้านคำป้อมบ้าน
โอ้อย่าเดิงดิกำลังถ่ายคลิป
ฝางบ้าน จิบเทิงบ้าน โน่นจิบน้อยนั่งเลยครับนั่งเลยฝางคำ
ประสบการณ์แรกที่โดนถูกแขนเยอะที่สุด
ดูสิ ถ้าใครยังยืนอยู่แสดงว่ายังไม่รู้จัก ห้วยน้ำใสก็ต้องช่องเม็กช่องเม็กครับ
มันเดิงมันเดิง
เอาไปไหนครับพระอาจารย์ที่อยู่ช่องเม็กเราลูกนะ
นี่ครับ
ห้วยน้ำใสไหน
ครับ
ห้วยน้ำใสมีสองห้วยน้ำใสห้วยน้ำใสไหน
เยอะจัง
ไปทางไหน
มีระบบการเสียงก็คือ
โอ้คันไล่คันไล่มา
ไอ้มีอยู่นะมาอยู่นี่
อาจารย์ อ้าว ต่อไปฟังนะ
นับยอดแน่ นับยอด
นอกอำเภอก็คืออำเภอพิบูลอำเภอพิบูลมังสาหาร
ไปพี่บุญพี่บุญไปพูด
คุณอยู่บ้านไหนตำบลไหนก็แล้วแต่คุณต้องมานั่งพิบูลมังสาหารสองแถว
ไปไหมพี่บุญพี่บุญหมดหรือยังไปพี่บุญ
ถ้าคุณช้าคุณจะได้กลับช้าพิบูลมังสาหารสองแถว
ไปพี่บุญด้วยไปเลย โดนไปหาเพื่อนไปพูด
สุดท้ายเลยเหรอ
โดนเพื่อนเยอะๆ
พิบูลมังสาหารสองแถว ต่อไปอำเภอน้ำยืน อำเภอน้ำยืนอยู่ตรงไหน
น้ำยืนน้ำยืนไปลูกน้ำยืน
น้ำยืนครับอำเภอน้ำยืน
พูดไปพูด
อ้าวใครไม่ได้ไหนน้ำยืนไม่มีเหรออ๋ออยู่ตรงโน้นน้ำยืน
นี่กำลังไป
น้ำยืน
สำโรงสำโรง
น้ำยืน
สำโรง เออสำโรงไงไอ้สว่างสว่าง
สว่าง
ไปสว่างลูกไป
สว่างวีระวงศ์ต่อน้ำยืนนะมีอยู่คนเดียวสว่าง อ้าวตั้งใจขอ รอบสุดท้ายอ้าวมีไหมที่ยืนยังไม่ได้เข้านับแถว
เช็คอำเภออีกทีเช็คอีกที
ขอมือหน่อยนะขอมือยกมือสูงสูง ตำบลโนนก่อขอมือสูงสูง โนนก่อ โนนก่อ ยกมือสูงสูงเอามือลงเอามือลง ตำบลช่องเม็กยกมือสูงสูง
โอ้ยขอโทษนะ ช่องเมกช่องเมก
สองคนนั้นไม่ได้อยู่ช่องเม็กครับอยู่เอามือลงตำบลคำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้ว ตำบลนิคมยกมือนิคม ตำบลพันไร่ พันไร่ ตำบลฝางคำ ฝางคำ อำเภอพิบูลมังสาหาร พิบูลมังสาหาร อำเภอ น้ำยืนสว่างวีระวงศ์สำโรง อ้าว มัวแต่เล่น ต่อไปจะนับ จะนับมี เดี๋ยวนับแต่นะ อ้าว เดี๋ยวอาจารย์จะนับเอง นับทีละตำบลไปนับรวมก่อนขอยอดรวมก่อนขอยอดรวมอาจารย์แค่นับตำบลไปนะอ้าว ทั้งหมดยืนยืน ยืนอยู่แถว ยืนยืน ยืนครับยืน อาจารย์จะนับเป็นรายบุคคลนะ อ้าวเริ่มที่ผม หนึ่งนั่งเลยครับหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก อ้าวหกแล้วนะเจ็ด แปดถ้าผมนั่งก่อนผมจะไม่ได้เข้าร่วมเก้าจะไม่ได้10 10พอ10 11ถ้าใครไม่ได้นับคนนั้นจะไม่ได้ขนม12อาจจะไม่ได้กินข้าวเย็น13 14 15นั่งลงครับ15นั่งลง16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29นั่งลง30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50 แล้วนะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103
หมดเยอะ
103
สามตัวเล็กใช่ไหมไอ้เจ้า
ฮะ
ตัวเล็กๆอะ
กลับไปกับผู้ปกครองสามคนใช่ไหม
เหลือ 100 ครับ
กลับไปหมายถึงไม่มาหรือยังไง ไม่รู้ อ้าว เพิ่นกลับตอนไหน โกนผมแล้วนี่บอก
โกนผมแล้วนะ ท่านให้เอากลับห้า
เอากลับห้า ตอนนี้ 103 เอากลับห้านี่หมายถึงเพิ่นว่าจังไง
สิมาอยู่อื่น
อ๋อ สิมา ปล่อยสับสน มีการเอาลูกไว้กลับ 103 กับ 5 ก็เป็น 108 นะ 108 อ้าว ใครอยู่บ้านหัวสะพาน ขอมือ ไม่เจอ ไม่รู้ไป กลับเมื่อทุกคนเนาะ กลับกับเพียง ใครอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ ก็อยู่ ยังอยู่ โนนสมบูรณ์ไหน โนนสมบูรณ์โนนก่อ โอ้ กำลังโนนสมบูรณ์ โนนสมบูรณ์คำเขื่อนแก้ว โอ้ เห็น เอากลับ เอากลับแล้ว แล้วเราไปสมัครเราจะไม่ให้แกเอง